สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศรีอุ้มคำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ วันนี้จะมา ให้ข้อสังเกตหรือข้อระมัดระวังในการแต่งกิ่งนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เคยแนะนำกันใน เพจเกษตรตอง8และ YouTube เกษตรตอง8ว่ากิ่งหลักเนี่ยเราพยายามจะให้ไปกิ่งเดียวนะครับ แล้วก็แต่งกิ่งข้างในให้โปร่งหน่อย แล้วก็เหลือข้างนอกไว้ แต่อันเนี้ย อาจจะเป็นด้วยประสบการณ์กับการสื่อสารที่ผมไม่ชัดเจนเองนะครับ ก็มีการแต่งจริงๆ อย่างสมมุติตรงเนี้ย3ส่วนจริงๆ เราจะ แต่งเหลือไว้ประมาณ1ส่วนนะครับ แล้วก็แต่งไปประมาณสัก2ส่วนข้างในที่มันแน่น ตอนนั้นมันแน่นมากนะครับ กิ่งเห็นไหมครับ ดูชุดกิ่งเนี่ยแน่นมาก แล้วก็ใบตรงเนี้ยมันจะเป็นเชื้อราเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้นใหญ่แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะครึ่งหนึ่งหรือประมาณ1ใน3ที่ต้องเหลือไว้ นะครับ แต่เนี้ยจะมีหลายส่วนที่อาจจะแต่งลึกไปหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าแต่งลึกไปหน่อยกลายเป็นแทนที่จะเป็น1ใน3กลายเป็นแส้ม้าไปเลย นะครับ กลายเป็นแส้ม้าไปเลยเนี่ย คือปลายแบบนี้อย่างเดียว ก็เลยคุยกับคุณซันปาว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขยับลงมาอีกนิดนึง แล้วช่วงที่มันโล่งๆอยู่ข้างในนี้ก็ไว้ก่อน นะครับ เพื่อที่ให้ช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ จะเป็นแส้ม้าไปนิดนึง อันนี้ย้ำเตือนเพื่อนๆว่าเวลาแต่งได้ครับ แต่ว่า ต้องเหลือไว้อย่างน้อยประมาณสัก1ใน3นะครับ แต่นี่มันประมาณ1ใน5เลย พอ1ใน5ข้อดีก็มีก็คือมันก็จะโน้มเลย แต่ว่ามันก็จะโปร่งหน่อย ถ้ากิ่งจำนวนเยอะเนี่ยก็พออยู่ได้ แต่ถ้ากิ่งน้อยก็ต้องระมัดระวังกันเรื่องการสังเคราะห์แสงจะไม่พอนะครับ ตอนนี้เราก็เลยเนี่ยครับเห็นไหมครับ ให้คุณซันฟ้าขยับ ไว้ตรงนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ไว้ตรงนี้เพิ่มมาอีกนิดนึง นะครับ ตอนนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ ก็คือแต่งเป็นแส้ม้าไปนิดนึง พอเป็นแส้ม้าไปบางทีมันโน้มเกินไปก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากิ่งค่อนข้างกลางดีอยู่แล้วอาจจะแต่งแค่ครึ่งเดียว นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าบางคนฟังว่าแต่ง1ใน3แต่ง1ใน3คือถ้ากิ่งเขากลางดีอยู่แล้ว แต่งเฉพาะข้างในที่ใบแน่นๆก็พอสัก1ใน2ก็พอ นะครับ แต่ถ้ากิ่งที่มันตั้ง สูงชันมากๆ แล้วใบเราเยอะกิ่งเราเยอะเราก็แต่งลงมาสัก1ใน3นะครับ แต่ไม่ต้องถึงขนาดเป็นแส้ม้า1ใน5แบบนี้จะทำให้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็ดีครับเราปรับมานิดหน่อย ก็คือบอกคุณซันฟ้าว่าตรงไว้ตรงนี้เพิ่มคุณซันฟ้าก็ไว้ตรงนี้เพิ่มละ นะครับ ไว้ตรงนี้เพิ่มเนี่ยก็จะโอเค แต่ข้างในเดี๋ยวตรงนี้ก็เคลียร์นะครับ เพราะว่าปีนี้ต้นเนี้ยมีกิ่งที่พอทำลูกได้แล้วประมาณสัก 3-4 กิ่ง นะครับนี่กิ่งที่พอทำลูกได้อยู่ประมาณ 3-4 กิ่ง เราก็จะ ฝึกทดลองไว้เป็นทุเรียนสาวดูนะครับ เพราะใบเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกประมาณ1เดือนจะดึงอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ แต่ตอนนี้โดยรวมๆใบข้างนอกกับด้านบนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ เพราะว่าการเลี้ยง1ลูกเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสัก200ใบขึ้นไปที่สมบูรณ์ นะครับ แล้วก็เป็นชุดใบใหม่รวมถึงกิ่ง อย่างที่บอกคือขั้ว2ขั้วรวมกันต้องได้1กิ่ง แบบนี้ถึงจะไว้ได้1ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการประเมินคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยาก ได้ความรู้เรื่องการแต่งกิ่งหรือว่าเรื่องการดูแลทุเรียนสามารถโทรมาพูดคุยได้กับอาจารย์อนุฤทธิ์ครับ 088-280-8528 แล้วถ้าไม่แน่ใจก็ถามพูดคุยกันก่อนส่งรูปส่งวิดีโอมาให้ดูทางไลน์ก็ได้ครับ ไลน์เบอร์เมื่อสักครู่นี้เลยถ้าเป็นไลน์ ID ก็เป็น ANURIT 8888 8 3 ตัวนะครับตอง8 <laughs> แล้วก็ส่งมาให้ดูช่วยกันดูก่อนได้ครับแต่นี้ก็โอเคครับมา เพิ่มเติมกันก็ทำให้สมบูรณ์ขึ้น นะครับต้นปีนี้ก็จะมีประมาณ3ต้นที่สามารถพอทำได้นะครับ แต่ก็จะไว้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวอาจจะคุยกันก่อนว่าอาจจะเลี้ยงอีกสักปีก็ได้ถ้ายังไม่ไว้นะครับแต่ถ้าปีหน้าเนี่ยดูแล้วอย่างแต่ละต้นเนี่ยประมาณ15ลูกเนี่ยสบายๆเลย15ลูกได้อยู่แล้วปีหน้านะครับแต่ปีนี้ก็จะได้มีประมาณแค่ 3-4 กิ่งเท่านั้นเอง นะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่บอกคือแต่งต้อง สัก1ใน3หรือ1ใน2แล้วก็ไม่ได้ตายตัวนะครับเช่นถ้ากิ่งกลางดีอยู่แล้วอาจจะแทบไม่ต้องแต่งบ่อยแต่งเฉพาะข้างในที่แสงส่องไม่ถึงลมโกรกไม่ได้ป้องกันการเกิดเชื้อรากับเป็นการสะสมแมลงเท่านั้นเอง นะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจส่งเข้ามาสอบถามพูดคุยกันยังไงกลางวันจะลงแปลงตลอดก็อาจจะส่งคำถามไว้ทางไลน์ก่อนแล้วกลางคืนค่ำๆของแต่ละวันก็จะไปทยอยตอบให้อีกทีนึงตามลำดับคิวไปเลย นะครับยินดีอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆทุกท่านให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ได้ลดต้นทุนกันอย่างนี้ถ้าเราแต่งกิ่งได้ถูกต้องเนี่ยต้นทุนจะหายออกไปเกินครึ่งเลย นะครับตั้งแต่ในส่วนของ ปุ๋ยยาฮอร์โมนการเจริญเติบโตเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเร็วค่อนข้างดี นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมถ้าคุณรักการเกษตรคุณชอบการเกษตรชอบทุเรียนก็คุณเป็นพวกเดียวกับเราแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ